สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาตามสาวๆ เข้าไปสมัครแอร์กันค่ะ ที่บริษัท Wingspan Services นะคะ เพื่อที่จะทำการบินให้หน่วยธุรกิจการบินไทยสมายค่ะ หน่วยธุรกิจการบินน้องใหม่นะคะ ที่จะทำการบินในเร็วๆนี้นะคะ ของบริษัทการบินไทยค่ะ ที่ตั้งของบริษัท Wingspan นั้นอยู่ที่อาคาร หก ค่ะ สำนักงานใหญ่ของบริษัทการบินไทย ที่ถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งอยู่ใกล้กับห้าแยกลาดพร้าวนะคะ เมื่อมาถึงนะคะ น้องๆก็เดินเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็จะต้องทำการแลกบัตรนะคะ ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสองค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท Wingspan Services ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ก็ไปที่จุดลงทะเบียนค่ะ บางครั้งน้องๆอาจจะต้องนั่งรอคิวนิดนึงนะคะ ที่จุดลงทะเบียนนะคะ น้องๆจะต้องชำระค่าใบสมัครค่ะ ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็หลังจากที่ชำระค่าสมัครเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ใบสมัครมาสองชุดค่ะ นำใบสมัครนั้นไปกรอกที่โต๊ะที่จัดให้นะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเซ็นรับรองเอกสารทุกฉบับเลยนะคะ และจัดเรียงเอกสารตามที่ได้ระบุไว้นะคะ เขาจะมีระบุไว้บนบอร์ดนะคะ เราก็เรียงตามที่เขาระบุไว้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำส่งเอกสารให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ จะทำการตรวจสอบว่าเอกสารนั้นครบเรียบร้อยไหมนะคะ แล้วก็จะมอบบัตรประจำตัวสอบพร้อมกับใบเสร็จให้กับน้องๆค่ะ เราควรที่จะตรวจสอบชื่อนะคะว่าสะกดถูกต้องชัดเจนไหม ทั้งในส่วนของใบเสร็จแล้วก็บัตรประจำตัวสอบค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ควรตรวจสอบวันแล้วก็เวลานัดสอบให้เรียบร้อยถูกต้องด้วยค่ะรูปถ่ายนะคะที่เตรียมไปทั้งหมด สาม รูปนะคะ จะติดอยู่ที่ใบสมัคร สอง ชุดนะคะ ก็คืออย่างชุดละรูปนะคะ แล้วก็จะติดอยู่ที่บัตรประจำตัวสอบด้วยเช่นกันค่ะแค่นี้เองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันแรกนะคะ ในการรับสมัครค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆคน